สวัสดีครับ ช่องจารย์มิตร channel ครับเอ้ามื้อนี้มีโอกาสได้กลับมา ทุ่งไร่ทุ่งนา บ้านเฮาครับอำเภอเขื่องในครับโอ้บรรยากาศเขาหำบ่เกี่ยว ยามแลงๆครับสี่โมงกว่าเกือบสิห้าโมงแล้ว ช่วงนี้อากาศหนาวแต่ว่าอยู่นี่อากาศร้อนแรง นี่ครับป่าเขาโอ้บรรยากาศ รอบๆว่าสิมาเกี่ยวข้าวเด้อครับ รถเกี่ยวบ่มา ก็เลยมาเบิ่งบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนา ทางนี้อาจสิย้อนแสงแหน่จักหน่อย มาเบิ่งห้วยน้ำห้วยอันนี้ฝายทดน้ำ แต่ว่าฝายทดน้ำขาดเขาเจ้า พวกเทศบาลฝังท่อไว้ ว่าสิเฮ็ดท่อให้มันระบายน้ำได้ เฮ็ดมาเฮ็ดแต่หน้าฝน ฝนมาเอาบ่อยู่ท่อขาดเลย <coughs> เนี่ยครับขาดจงโปงหูบักใหญ่ เนี่ยวางท่อโอ้ย อันนี้เขาเจ้าใส่โต่งไว้เป็นตาได้อยู่ดอกน้ำมันไหลครับช่วงนี้น้ำมันเริ่ม ปกติน้ำจะขึ้นเต็มพอมันขาดปุ๊บน้ำก็ แห้งลง ปกติแถวนี้น้ำเต็มหมดแล้วครับ เนี่ยถึงขั้นขอบปูนน่ะ เพราะมันเป็นฝายทดน้ำแต่ตอนนี้น้ำมันขาดมันก็เลยลดลง สงสัยสิรอหน้าแล้งพู้นละมั้งครับเพิ่นจึงสิเฮ็ดใหม่ ดินมันบ่ดีดินมันยังบ่แน่นอยู่ฝนมาก่อน น่าเป็นตามาใส่เบ็ดกบดีอยู่เนาะ เนี่ยใส่เบ็ดกบถิ่มนำแถวนี้ ทรงสิคือ อืม โอ้ บรรยากาศแลงๆ อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีครับ ว่าสิมาเกี่ยวข้าวรถเกี่ยวเงียบกริบออกมา ก็เลยมาเบิ่งบรรยากาศ เอาเอาคลิปสั้นๆส่ำนี้ครับ ไว้โอกาสหน้า ฟ้าใหม่เดี๋ยวสิถ่ายคลิปให้เบิ่งใหม่ครับ สวัสดีครับ